มา
สวัสดีค่ะอาม่า วันนี้หนูก็จะมาเล่นอูคูเลเล่เพลงเธอคือของขวัญให้อาม่านะ เนื่องจากหนูติดเรียนไปกรุงเทพไม่ได้
สู้ๆ
1 2 3หากจะเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้ โอบกอดเธอไว้ไม่ให้เธอนั้นเหน็บหนาว หากจะเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็นเมฆสีขาว โอบกอดเธอไม่ให้เธอเหงาและเดียวดาย หากจะเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉัน หากจะเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาว แม้ในคราวทุกครั้งจะอยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าเธอคือของขวัญที่สวรรค์ให้มา และฉันจะเก็บรักษามันเอาไว้ให้นาน จะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ ถ้าฉันยังยืนอยู่ตรง นี้ จะรักเธอทั้งหมดใจที่มี Baby I love you จบแล้ว
อาม่า I love you หายไวๆนะครับ
บ๊ายบายค่ะม่าบ๊ายบาย
อุ่นใจ